เคยไหมคะ ในเช้าวันจันทร์ที่เร่งรีบ หรือในเย็นวันศุกร์ที่เหนื่อยล้า คุณมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นผู้คนขวักไขว่ เห็นแสงไฟจากตึกสูงระฟ้า แล้วเกิดคำถามในใจขึ้นมาเงียบๆว่า บนโลกที่กว้างใหญ่ใบนี้ เราเป็นใครกัน ในท่ามกลางผู้คนนับล้านที่ต่างดิ้นรนไขว่คว้า เราเป็นเพียงใบไม้ใบหนึ่งที่ลอยตามกระแสลม หรือเป็นฟันเฟืองตัวเล็กๆ ในเครื่องจักรขนาดมหึมาที่ชื่อว่าสังคมหรือเปล่า ความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีแต้มต่อ ไม่ได้มาจากตระกูลใหญ่โต ไม่ได้มีต้นทุนที่ใครๆเขามีกัน มันเป็นความรู้สึกที่หนักอึ้ง และบางครั้งก็ทำให้เราหมดแรงที่จะก้าวเดิน หากคุณเคยรู้สึกเช่นนั้น วันนี้ฉันอยากชวนคุณย้อนเวลากลับไปไกลกว่า พันแปดร้อย ปี สู่ยุคสมัยที่แผ่นดินลุกเป็นไฟ ยุคสามก๊ก ในยุคนั้น การไร้ซึ่งแต้มต่อไม่ได้หมายถึงการพลาดโอกาสในการเลื่อนตำแหน่ง แต่มันหมายถึงความตาย ความอดอยาก และการถูกลืมเลือนไปกับสายลม ประวัติศาสตร์มักจารึกชื่อของเหล่าผู้มีสายเลือดสูงส่ง อ้วนเสี้ยวแห่งตระกูลอ้วนสี่ชั่วคน เล่าปี่ ผู้สืบเชื้อสายราชวงศ์ฮั่น ซุนกวน ผู้สืบทอดอำนาจจากบิดาและพี่ชาย แต่ท่ามกลางเงาของมหาบุรุษเหล่านั้น มีประกายแสงเล็กๆ ที่ส่องสว่างขึ้นมาจากผืนดิน จากคนธรรมดา จากทหารไร้ชื่อ จากคนที่สังคมอาจตีตราว่าเป็นคนเถื่อนด้วยซ้ำ พวกเขาไม่มีต้นทุนทางตระกูล แต่มีบางสิ่งที่ล้ำค่ายิ่งกว่า นั่นคือความมุ่งมั่น ความภักดี และหัวใจที่ไม่ยอมจำนนต่อชะตากรรม วันนี้เราจะมาติดตามเรื่องราวของพวกเขาเหล่านั้น คนที่ใช้สองมือและหนึ่งหัวใจ สลักชื่อของตนเองลงบนหน้าประวัติศาสตร์ ที่ไม่เคยมีที่ว่างให้ เรื่องราวของคนที่เกิดมาไม่มีแต้มต่อ แต่เลือกที่จะสร้างตำนานของตนเองขึ้นมา เรื่องราวที่หนึ่ง เตียวเลี้ยว ปัญญาบนหลังม้า และการเลือกนายที่คู่ควร เรื่องราวแรกที่เราจะพูดคุยกัน เป็นเรื่องราวของชายผู้เปรียบเสมือนดาบชั้นดีที่เปลี่ยนฝัก ไม่ใช่เพราะความไม่ภักดี แต่เพื่อค้นหาฝักดาบที่คู่ควรกับความคมของตนเองที่สุด ชายผู้นั้นมีนามว่าเตียวเหลียว หากเราเปิดหน้าประวัติศาสตร์ในช่วงต้นชีวิตของเขา เราจะพบว่ามันไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นเลย เตียวเลี้ยวไม่ได้มาจากตระกูลขุนนางใหญ่โต เขาเริ่มต้นจากการเป็นขุนนางเล็กๆ ชีวิตของเขาในช่วงแรกคือการรับใช้เพื่อความอยู่รอด มันช่างคล้ายคลึงกับชีวิตของบัณฑิตจบใหม่ในยุคเราเหลือเกินนะคะ ที่หลายครั้งเราเลือกทำงานในองค์กรแรก ไม่ใช่เพราะอุดมการณ์อันยิ่งใหญ่ แต่เพื่อความมั่นคง เพื่อหาประสบการณ์ เพื่อความอยู่รอด เตียวเลี้ยวก็เช่นกัน เส้นทางของเขาเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง เขาเริ่มต้นรับใช้เต็งหงวน แต่ไม่นานเต็งหงวนก็ถูกลิโป้สังหาร จากนั้นเขาก็ติดตามลิโป้ไปอยู่กับตั๋งโต๊ะ เมื่อตั๋งโต๊ะถูกโค่นล้ม เขาก็ระเหิกระเหินไปกับลิโป้ ผู้เป็นนายคนสำคัญในช่วงชีวิตวัยหนุ่มของเขา การรับใช้ลิโป้เปรียบเสมือนการได้ร่วมงานกับอัจฉริยะที่เก่งกาจที่สุดในสายงานของตนเอง ลิโป้คือเทพสงครามในสนามรบที่ไร้ผู้ต่อต้าน แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็เป็นผู้นำที่อ่อนด้อยด้านการบริหารและไร้ซึ่งวิสัยทัศน์ เตียวเลี้ยวผู้ชาญฉลาด ยืนอยู่ข้างกายนายเช่นนี้ ย่อมได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพงว่า ฝีมือเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืนได้ มันต้องอาศัยสติปัญญา วิสัยทัศน์ และความสามารถในการครองใจคนควบคู่ด้วยกัน หลายคนอาจมองว่าการเปลี่ยนเจ้านายบ่อยครั้งของเตียวเลี้ยว คือสัญลักษณ์ของความไม่จงรักภักดี แต่ฉันอยากชวนเพื่อนๆ มองในอีกมุมหนึ่งค่ะ นี่ไม่ใช่การทรยศ แต่คือการแสวงหา เขาไม่ได้หักหลังใคร แต่โชคชะตาและสถานการณ์ที่พลิกผันของยุคสมัย บีบให้เขาต้องเลือกเส้นทางใหม่อยู่เสมอ มันคือการปรับตัวเพื่อเติบโต ไม่ต่างจากคนยุคใหม่ที่เปลี่ยนงานเพื่อแสวงหาโอกาสที่ดีกว่า เพื่อค้นหาองค์กรที่เห็นคุณค่าในตัวเราอย่างแท้จริง แล้ววันนั้นก็มาถึง วันที่ดาบชั้นดีได้พบกับช่างตีดาบที่มองเห็นคุณค่าของมัน เมื่อลิโป้พ่ายแพ้ศึกที่เมืองแห่ฝือและถูกจับกุม เตียวเลี้ยวในฐานะขุนพลคนสำคัญ ก็ถูกจับมาเพื่อรอการประหารเช่นกัน ในวินาทีแห่งความเป็นความตายนั้น เขาไม่ได้ร้องขอชีวิต แต่กลับยืนหยัดอย่างทะนงและท้าทายโจโฉอย่างไม่เกรงกลัว ประกายในแววตานั้นเองที่สะดุดใจของคนสองคน หนึ่งคือกวนอูผู้เปี่ยมคุณธรรม และอีกหนึ่งคือโจโฉ มหาบุรุษผู้กระหายคนเก่ง โจโฉมองข้ามประวัติการรับใช้นายหลายคนของเตียวเหลียว แต่กลับมองเห็นศักยภาพที่แท้จริง เขามองเห็นความกล้าหาญ ความซื่อตรงต่อหน้าที่ และสติปัญญาที่ซ่อนอยู่ภายใต้ท่าทีแข็งกร้าว นี่คือบทเรียนสำคัญสำหรับผู้นำทุกคนค่ะ การมองให้ทะลุประวัติการทำงาน แล้วมองให้เห็นถึงความสามารถที่ซ่อนอยู่ คือคุณสมบัติที่จะทำให้คุณได้เพชรเม็ดงามมาร่วมทีม
ณจุดนั้นเองที่การเดินทางอันยาวนานของเตียวเลี้ยวได้สิ้นสุดลง และตำนานของเขาได้เริ่มต้นขึ้น หากจะมีเหตุการณ์ใดที่สลักชื่อของเตียวเลี้ยวไว้ในประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล เหตุการณ์นั้นย่อมหนีไม่พ้นตำนานศึกหับป๋า ขอให้เพื่อนๆลองจินตนาการภาพตามนะคะ ทัพใหญ่ของซุนกวนนับแสนคน ดุจคลื่นมหาสมุทรที่โหมกระหน่ำเข้าหาชายฝั่งกำลังประชิดเมืองหับป๋าซึ่งเป็นปราการสำคัญ ในขณะที่เตียวเลี้ยวและเพื่อนแม่ทัพอย่างลิเตียนและงักจิ้น มีทหารในมือกำลังเสริมยังมาไม่ถึงเพียง เจ็ดพัน นาย ที่เลวร้ายกว่านั้นคือ โจโฉไม่ได้ส่งคำสั่งที่ชัดเจนมาให้ แต่ทิ้งไว้เพียงสารสั้นๆในกล่องไม้ที่เขียนว่าให้เปิดอ่านเมื่อข้าศึกมาถึง สถานการณ์เช่นนี้คือฝันร้ายของผู้บัญชาการทุกคน มันคือสถานการณ์ที่เป็นไปไม่ได้ แต่สำหรับคนไร้แต้มต่อที่สู้ชีวิตมาทั้งชีวิต สถานการณ์ที่เป็นไปไม่ได้นี่แหละ คือโอกาสที่จะพิสูจน์ตัวเอง เตียวเลี้ยวไม่ได้เลือกที่จะตั้งรับอย่างหวาดกลัวเพื่อรอความตาย แต่เขาเลือกที่จะสร้างปาฏิหาริย์เขากล่าวกับเพื่อนแม่ทัพว่า เจ้านายเราออกศึกอยู่ไกล กว่าทัพหนุนจะมาถึง เราคงถูกทำลายสิ้นเป็นแน่ สารนี้ย่อมหมายความว่าให้เรารีบชิงลงมือก่อนที่ข้าศึกจะตั้งค่ายมั่นคง เพื่อทำลายขวัญและกำลังใจของพวกมัน แล้วจึงค่อยตั้งรับรักษาเมือง มันคือการตัดสินใจที่บ้าบิ่น แต่เต็มไปด้วยหลักการทางจิตวิทยาการสงคราม ในรุ่งเช้าของวันต่อมา ขณะที่หมอกยังไม่ทันจาง เตียวเลี้ยวสวมเกราะเต็มยศ นำทหารกล้าตายที่คัดเลือกมาอย่างดีที่สุดเพียง แปดร้อย นาย ควบม้าเปิดประตูเมืองบุกทะลวงเข้าใส่ทัพซุนกวนที่ยังไม่ทันตั้งตัว ภาพของทหารหยิบมือเดียวที่บุกตะลุยเข้าไปในดงทัพนับแสน ช่างน่าเหลือเชื่อราวกับเรื่องเล่าในตำนาน เตียวเลี้ยวตะโกนก้องบอกชื่อของตนเอง สังหารทหารเอกของหง่อก๊กไปสองนาย และมุ่งตรงไปยังธงบัญชาการของซุนกวน สร้างความปั่นป่วนและโกลาหลไปทั่วทั้งกองทัพ ทัพหง่อก๊กที่เหนือกว่าทุกด้าน กลับขวัญหนีดีฝ่อทำอะไรไม่ถูกเมื่อเจอกับความบ้าบิ่นที่คาดไม่ถึงนี้ วันนั้นเตียวเลี้ยวและทหาร แปดร้อย นาย ได้สร้างบาดแผลลึกในใจของกองทัพกังตัง และชื่อของเตียวเลี้ยวก็กลายเป็นฝันร้ายของพวกเขาไปอีกนานแสนนาน ถึงกับมีคำกล่าวในประวัติศาสตร์ว่า เสียงร้องไห้ของเด็กในแคว้นกังตัง จะหยุดลงทันทีเมื่อผู้ใหญ่ขู่ว่าเตียวเลี้ยวมาแล้ว นี่คือบทพิสูจน์อันยิ่งใหญ่ว่าคนที่ไม่มีต้นทุนไม่จำเป็นต้องรอให้ใครหยิบยื่นโอกาส แต่สามารถสร้างโอกาสและตำนานของตัวเองขึ้นมาจากสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดได้ เตียวเหลียวคือตัวแทนของผู้แสวงหาและปรับตัว เรื่องราวของเขาสอนเราว่าชีวิตการทำงานของคุณอาจได้เริ่มต้นในที่ที่ดีที่สุด คุณอาจต้องเปลี่ยนงานหลายครั้ง อาจรู้สึกเหมือนตัวเองหลงทาง แต่อย่าได้ท้อแท้ค่ะ เพราะทุกประสบการณ์คือการลับคมดาบ จงเรียนรู้จากทุกที่ที่คุณไป
และเมื่อวันที่คุณได้พบกับผู้นำหรือองค์กรที่ใช่ จงใช้ความคมนั้นสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ แล้วชื่อของคุณจะถูกจารึกไว้ไม่ต่างจากเตียวเหลียวเลย
เรื่องราวที่สอง เขาทู พยัคฆ์คลั่งผู้ภักดี และพลังแห่งการอุทิศตน หากเรื่องราวของเตียวเลี้ยว คือการเดินทางอันยาวไกลเพื่อค้นหานายที่คู่ควร เรื่องราวต่อไปนี้คือขั้วตรงข้ามโดยสิ้นเชิงค่ะ มันคือเรื่องของชายผู้พบเจ้านายที่ใช่ตั้งแต่วันแรก และได้อุทิศทั้งชีวิตและจิตวิญญาณเพื่อปกป้องคนคนนั้นเพียงคนเดียว ชายร่างยักษ์ผู้มีจิตใจซื่อตรงดั่งหินผา นามของเขาคือ เข่าทู หรือฉายาที่โจโฉตั้งให้ว่า พยัคฆ์คลั่ง จุดเริ่มต้นของเขาทูนั้นเรียบง่ายกว่าเตียวเลี้ยวมาก เขาไม่ใช่ทหารอาชีพ ไม่ใช่นักการเมือง แต่เป็นเพียงชาวบ้านธรรมดาที่มีพละกำลังมหาศาล เขาเป็นผู้นำกลุ่มชาวบ้านเพื่อปกป้องหมู่บ้านจากการรุกรานของโจรโพกผ้าเหลืองในยุคกลียุค มีเรื่องเล่าว่า ครั้งหนึ่งเสบียงในหมู่บ้านหมดลง เขาได้เจรจากับพวกโจรเพื่อขอแลกวัวกับเสบียง แต่เมื่อส่งมอบ โจรกลับดึงแค่วัวไปแล้วจะหนี เขาทูผู้โกรธเกรี้ยวได้เดินไปคว้าหางวัวไว้ แล้วลากวัวที่กำลังตื่นตกใจกลับมาได้ด้วยมือเปล่า พลังอันน่าทึ่งนี้ทำให้พวกโจรหวาดกลัวจนไม่กล้ามารุกรานอีก เรื่องเล่านี้แสดงให้เห็นถึงตัวตนของเขาอย่างชัดเจน พละกำลังมหาศาล และความซื่อตรงแบบบ้านๆ แล้ววันหนึ่ง โชคชะตาก็นำพาให้เขาได้พบกับโจโฉ ในการพบกันครั้งแรก โจโฉไม่ได้เห็นแค่ชายร่างยักษ์ แต่เห็นความภักดีที่ยังไม่ถูกเจียระไน โจโฉมองลึกลงไปในดวงตาที่ซื่อตรงของเขา แล้วกล่าวประโยคที่เปลี่ยนชีวิตของเขาทูไปตลอดกาลว่า นี่คือฟ่านไขว้ของเรา ฟ่านไขว้คือยอดองค์รักผู้ภักดีของพระเจ้าฮั่นเกาจู ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ฮั่น การเปรียบเทียบเช่นนี้ไม่ใช่คำชม แต่คือการมอบความไว้วางใจสูงสุด คือการบอกว่าเจ้าคือคนที่เราจะฝากชีวิตไว้ด้วย คำพูดนี้เพียงประโยคเดียวได้ซื้อใจและกำหนดเส้นทางชีวิตทั้งชีวิตของเขาทู เขาไม่ได้ต้องการเป็นแม่ทัพใหญ่คุมทหารนับหมื่น แต่เขาค้นพบเป้าหมายสูงสุดของเขาแล้ว นั่นคือการปกป้องโจโฉ บทบาทของเขาในฐานะองครักษ์ไม่ใช่แค่การเดินตามเงียบๆ แต่คือการเป็นปราการด่านสุดท้ายที่คิดและตัดสินใจเพื่อความปลอดภัยของนายเหนือสิ่งอื่นใด มีอยู่ครั้งหนึ่ง โจหยินซึ่งเป็นญาติสนิทและขุนพลคนสำคัญของโจโฉ จะเข้ามาพบโจโฉในกระโจมส่วนตัว แต่เขาทรูกลับชักกระบี่ขวางทางไว้ พร้อมกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า ท่านอัครมหาเสนาบดีอยู่ในกระโจม พวกเจ้าอย่าพึงเข้าไป โจหยินโกรธมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ นี่ไม่ใช่การแข็งข้อเพื่อโอ้อวดอำนาจ แต่คือการยึดถือกฎระเบียบ และความปลอดภัยสูงสุด เหนือกว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวใด ๆ แม้แต่ญาติสนิทของเจ้านายก็ไม่มีข้อยกเว้น ความซื่อตรงเช่นนี้เองที่ทำให้โจโฉยิ่งไว้วางใจเขามากขึ้น วีรกรรมที่โดดเด่นที่สุดของเขาคือในศึกที่แม่น้ำวุยซุย โจโฉกำลังจะข้ามฟากหนีทัพม้าเฉียวที่บุกไล่ตามมาอย่างบ้าคลั่ง ทหารศัตรูระดมยิงธนูมาดั่งห่าฝน ในวินาทีแห่งความเป็นความตายนั้น เขาไม่ได้คิดถึงชีวิตตัวเองเลยแม้แต่น้อย เขาใช้มือซ้ายถืออานม้าขึ้นมาบังธนูให้โจโฉ ส่วนมือขวาของเขาก็จ้วงพายเรืออย่างไม่คิดชีวิต ร่างกายของเขากลายเป็นโล่มนุษย์ที่แท้จริงเพื่อปกป้องเจ้านายอันเป็นที่รัก เขาไม่ใช่คนฉลาดแกมโกง เขาไม่ใช่นักวางแผน แต่ความซื่อตรงและภักดีอย่างสุดหัวใจของเขานี่เอง ที่ทำให้เขาเป็นที่เกรงขามของทุกคน เพราะทุกคนรู้ดีว่า หากคิดจะแตะต้องโจโฉ ต้องข้ามศพของพยัคฆ์คลั่งผู้นี้ไปให้ได้ก่อน เขาคือคนที่ทำให้โจโฉ ชายผู้ระแวงคนทั้งโลก สามารถนอนหลับได้อย่างสนิทใจในคืนที่แผ่นดินลุกเป็นไฟ เรื่องราวของเขาคือตัวแทนของผู้พิทักษ์และอุทิศตน เขาสอนเราว่าในโลกการทำงานที่ซับซ้อน บางครั้งคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจไม่ใช่การเป็นผู้นำเสนอที่ฉะฉานที่สุด หรือนักวางกลยุทธ์ที่เฉียบแหลมที่สุด แต่อาจเป็นคนที่ไว้ใจได้ที่สุด การเป็นคนที่ทำงานของตัวเองอย่างดีที่สุดโดยไม่บ่น การเป็นคนที่เพื่อนร่วมทีมหรือเจ้านาย รู้ว่าสามารถฝากความหวังไว้ได้เสมอ ความน่าเชื่อถือและความภักดี คือแต้มต่อที่ทรงพลังและหาด้วยยากยิ่งในยุคสมัยนี้ค่ะ เรื่องราวที่ สาม กำเหลง จากโจรสลัด สู่ขุนพลตราพยัคฆ์และโอกาสครั้งที่สอง เราได้เห็นเรื่องราวของผู้แสวงหาและผู้ภักดีกันไปแล้ว แต่ผืนแผ่นดินสามก๊กที่กว้างใหญ่นี้ ยังมีพื้นที่สำหรับคนอีกประเภทหนึ่ง คนที่อดีตของพวกเขาไม่ได้ขาวสะอาด คนที่เคยเดินในเส้นทางสีเทา แต่หัวใจของพวกเขากลับโหยหาการยอมรับ และโอกาสที่จะได้พิสูจน์ตัวเอง เรื่องราวต่อไปนี้คือเรื่องของชายผู้มีกระดิ่งผูกอยู่ที่เอว เสียงของมันเคยเป็นสัญลักษณ์ของความตายและความหวาดกลัว แต่ในภายหลังมันกลับกลายเป็นเสียงของวีรบุรุษ นามของเขาคือกำเหลง จุดเริ่มต้นของกำเหลงนั้นแตกต่างจากสองคนแรกอย่างสิ้นเชิงค่ะ เขาคือโจรสลัดแห่งแม่น้ำแยงซี เป็นหัวหน้ากลุ่มโจรที่มีชื่อเสียงด้านความโหดเหี้ยมและเด็ดขาด การปล้นชิงคือวิถีชีวิตของเขา
หากเรามองเพียงผิวเผิน เราคงตีตราเขาว่าเป็นคนเลว แต่หากเรามองให้ลึกลงไป อะไรที่ผลักดันให้คนคนหนึ่งเลือกเส้นทางเช่นนั้น อาจเป็นความคับแค้นจากสังคม หรือความทะเยอทะยานที่ไร้หนทางปลดปล่อย บางที คนเลวในประวัติศาสตร์อาจเป็นเพียงคนดีที่ยังหาเส้นทางที่ถูกต้องของตัวเองไม่เจอก็เป็นได้นะคะ มันไม่ต่างจากยุคปัจจุบันที่คนมีประวัติไม่ดี คนที่เคยทำผิดพลาด หรือคนที่เปลี่ยนงานบ่อยจนประวัติการทำงานไม่สวย พวกเขามักจะถูกตัดสินและปิดประตูใส่เสมอ แต่กำเหลงเบื่อหน่ายชีวิตเช่นนั้น เขาพยายามเข้าสู่เส้นทางที่ถูกต้อง เขาไปรับใช้เล่าเปียวเจ้าเมืองเกงจิ๋ว แต่ก็ไม่ได้รับการส่งเสริม จากนั้นไปอยู่กับหองจอ ซึ่งเป็นขุนพลใต้สังกัดเล่าเปียว แต่หองจอกลับไม่เห็นค่า และยังดูถูกเหยียดหยามในอดีตของเขาอีกด้วย นี่คือความเจ็บปวดของคนอยากกลับตัวค่ะ สังคมมักไม่ให้โอกาสง่ายๆ พวกเขายังคงมองเห็นแต่เงาของอดีตที่ถาบทับชีวิตเราอยู่
จนกระทั่งวันหนึ่ง แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ก็ปรากฏขึ้น กำเหลงตัดสินใจหนีจากหองจอ เพื่อไปพึ่งซุนกวน ผู้นำหนุ่มแห่งกังตัง ที่นั่นเขาได้พบกับโลซกและจิวยี่ ผู้ซึ่งมองเห็นเพชรในตม และได้แนะนำเขาให้แก่ซุนกวน ซุนกวน ผู้นำหนุ่มผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกล เขารับฟังแผนการของกำเหลงอย่างตั้งใจ และกล่าวประโยคอมตะที่เปลี่ยนชีวิตของอดีตโจรสลัดผู้นี้ไปตลอดกาลว่า การได้กำเหลงมาก็เพียงพอที่จะสู้ศึกแล้ว ซุนกวนไม่ได้สนใจอดีตของกำเหลงเลยแม้แต่น้อย แต่เขาสนใจอนาคตที่กำเหลงจะสร้างให้กังตังได้ นี่คือคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของผู้นำที่แท้จริง ความสามารถในการมองเห็นศักยภาพ และให้โอกาสครั้งที่สอง และเมื่อได้รับโอกาส กำเหลงก็ตอบแทนด้วยการกระทำที่โลกต้องจดจำ ในศึกที่ต้องเผชิญหน้ากับทัพใหญ่ของโจโฉ กำเหลงอาสาทำงานที่บ้าบิ่นและเสี่ยงตายที่สุด เขากล่าวกับซุนกวนว่า คืนนี้ข้าจะขอคัดยอดทหารม้าเพียงหนึ่งร้อยนาย บุกเข้าไปในค่ายของโจโฉเพื่อทำลายขวัญพวกมัน หากข้าเสียทหารไปแม้แต่คนเดียว ขออย่าได้นับว่านั่นเป็นความดีความชอบของข้าเลย คืนนั้น กำเหลงและทหารทั้งหนึ่งร้อยนาย ดื่มสุราปลุกใจ พวกเขาสวมปีกห่านขาวที่หมวกเกราะเป็นสัญลักษณ์ แล้วควบม้าบุกทะลวงเข้าไปในค่ายใหญ่ของโจโฉกลางดึก พวกเขาสร้างความโกลาหล เผาทำลาย และตัดหัวทหารศัตรู ก่อนจะควบม้ากลับออกมาจากค่ายได้อย่างน่าอัศจรรย์ โดยไม่เสียทหารแม้แต่คนเดียว เมื่อกลับถึงค่าย พวกเขาร้องเพลงและโห่ร้องอย่างยินดี ซุนกวนถึงกับกล่าวชื่นชมด้วยตัวเองว่า โจโฉมีเตียวเหลียว ข้ามีกำเหลง ก็พอที่จะต่อกรกันได้
นี่คือการยกย่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นการประกาศว่าอดีตโจรสลัดในวันวานได้ตายไปแล้ว และนี่คือขุนพลกำเหลงแห่งหง่อก๊กอย่างเต็มภาคภูมิ เรื่องราวของกำเหลงคือตัวแทนของผู้ได้รับการไถ่ถอนและแสวงหาการยอมรับ เขาสอนเราว่าคุณอาจเคยทำผิดพลาดในอดีต อาจมีจุดด่างพร้อยในประวัติการทำงาน หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ แต่เรื่องราวของกำเหลงสอนเราว่า อดีตไม่ได้กำหนดอนาคต สิ่งสำคัญคือความกล้าที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะแสวงหาโอกาส และเมื่อได้รับโอกาสนั้นแล้ว จงทุ่มเทสุดตัวเพื่อพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า คุณค่าที่แท้จริงของคุณคืออะไร และหากวันหนึ่งคุณมีอำนาจ จงเป็นเหมือนซุนกวนที่พร้อมจะให้โอกาสคนอื่นเช่นกัน
เรื่องราวที่ สี่ อุยเอียน โศกนาฏกรรมของคมดาบที่ไม่ถูกฝัก เราได้ฟังเรื่องราวแห่งความสำเร็จของสามขุนพลผู้ไร้แต้มต่อกันไปแล้ว แต่ชีวิตจริงไม่ได้สวยงามเหมือนในตำนานเสมอไปนะคะ บางครั้งต่อให้คุณมีความสามารถล้นฟ้า มีความกล้าหาญเหนือใคร และอยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ตาม แต่มันก็ยังอาจจบลงด้วยโศกนาฏกรรมได้ เรื่องราวสุดท้ายนี้ไม่ใช่เรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจโดยตรง แต่เป็นอุทาหรณ์ที่ล้ำค่า มันคือเรื่องราวของคมดาบชั้นเลิศที่แหลมคมเกินไปจนไม่มีฝักดาบใดรับได้ เรื่องราวของอุยเอียน อุยเอียนปรากฏตัวครั้งแรกในฐานะผู้ภักดีต่อเล่าปี่อย่างแท้จริง เขาสังหารเจ้าเมืองเพื่อเปิดทางให้เล่าปี่เข้าเมือง ซึ่งเป็นการกระทำที่แสดงถึงความเด็ดเดี่ยวและมองการไกล ความสามารถของเขาเป็นที่ประจักษ์อย่างรวดเร็ว จนเล่าปี่เองก็ชื่นชมในตัวเขาอย่างมาก ถึงขนาดทำในสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึง นั่นคือการแต่งตั้งให้อุยเอียนเป็นผู้รักษาเมืองฮันตง ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของจกกก เปรียบเสมือนประตูหน้าด่านของอาณาจักร ท่ามกลางความประหลาดใจของทุกคนที่คิดว่าตำแหน่งนี้ควรเป็นของเตียวหุย ความสามารถของอุยเอียนนั้นไม่มีใครปฏิเสธได้ เขาไม่ใช่แค่ทหารกล้า แต่เป็นนักยุทธศาสตร์ที่มีความคิดสร้างสรรค์ เขามีแผนจืออู่อันโด่งดัง ที่เสนอให้ขงเบ้งอัครมหาเสนาบดี แบ่งทหารให้เขาสักหมื่นนาย บุกไปตามช่องเขาจืออู่ ซึ่งเป็นทางลัดที่อันตราย เพื่อเข้าตีเมืองเตียงอัน เมืองหลวงเก่าโดยตรง เป็นแผนที่เสี่ยงแต่ก็อาจพลิกผลของสงครามได้ แผนนี้สะท้อนตัวตนของเขาอย่างชัดเจน กล้าได้กล้าเสีย มั่นใจในตัวเองสูง และไม่ชอบเดินตามกฎเกณฑ์ นี่คือคุณสมบัติของ disruptor ในโลกธุรกิจยุคใหม่ แต่นี่กลับเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรม ขงเบ้งคือตัวแทนของความรอบคอบและการควบคุมทุกย่างก้าว ต้องมั่นคงและอยู่ในแผน ในขณะที่อุยเอียนคือตัวแทนของความเสี่ยงและความทะเยอทะยานที่พร้อมจะก้าวกระโดด ขงเบ้งปฏิเสธแผนของเขา ไม่ใช่เพราะแผนไม่ดี แต่เพราะมันเสี่ยงเกินไปและควบคุมไม่ได้ ความแตกต่างทางความคิดและสไตล์การทำงานนี้เองที่ค่อยๆ สร้างกำแพงแห่งความไม่ไว้วางใจขึ้นมาทีละน้อย มีตำนานเล่าว่าขงเบ้งเคยกล่าวว่าอุยเอียนมีโง่เฮงทรยศ และเคยคิดจะสังหารเขาตั้งแต่แรก ไม่ว่าเรื่องนี้จะเป็นจริงในประวัติศาสตร์หรือไม่ แต่มันคือสัญลักษณ์ของอคติที่น่ากลัว เมื่อผู้นำมีอคติต่อใครสักคนแล้ว ต่อให้คนคนนั้นทำดีแค่ไหน ก็ยากที่จะลบเลือนภาพลบนั้นไปได้ ยิ่งไปกว่านั้น อุยเอียนเองก็มีส่วนในโศกนาฏกรรมของเขา เขาเก่ง และเขาก็รู้ตัวว่าเขาเก่ง แต่เขากลับขาดทักษะในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น เขามักจะหยิ่งผยอง มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานระดับสูงอย่างเอียวหงีอยู่เสมอ ความเย่อหยิ่งและความแข็งกร้าวของเขาทำให้แม้แต่คนที่ชื่นชมในฝีมือ ก็ยังไม่อยากร่วมงานด้วย มันช่างเหมือนกับคนเก่งในออฟฟิศที่ทำงานของตัวเองได้ดีเยี่ยม แต่เข้ากับใครไม่ได้ สร้างความขัดแย้ง และไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น สุดท้ายก็ยากที่จะเติบโตในองค์กร จุดจบของเขาช่างน่าเศร้า หลังขงเบ้งเสียชีวิตในสนามรบ ด้วยความหวาดระแวงและความขัดแย้งที่สั่งสมมานาน เขาจึงไม่ยอมทำตามคำสั่งสุดท้ายของขงเบ้งนำไปสู่การปะทะกันเองภายในกองทัพ คำพูดสุดท้ายของเขาที่ตะโกนก้องว่า ใครกล้าฆ่าข้าคือเสียงสะท้อนของความมั่นใจในฝีมือของตนจนวาระสุดท้าย ก่อนที่จะถูกม้าตายสังหารตามแผนที่ขงเบ้งวางไว้ก่อนตาย เรื่องราวของอุยเอียนคือตัวแทนของอัจฉริยะผู้โดดเดี่ยว เป็นอุทาหรณ์ที่สอนเราว่า ความสามารถจะพาคุณไปได้ถึงจุดหนึ่ง แต่ความสามารถในการทำงานร่วมกับผู้อื่น การสร้างความไว้วางใจ และการรู้จักถ่อมตน คือสิ่งที่จะพาคุณไปได้ไกลกว่านั้น อย่าให้ความเก่งกาจของคุณกลายเป็นดาบที่ทิ่มแทงตัวเอง อย่าปล่อยให้ความทะเยอทะยานบดบังการมองเห็นคนรอบข้าง เพราะต่อให้คมแค่ไหน ดาบที่ไร้ฝักก็มีแต่จะขึ้นสนิมและผุพังไปตามกาลเวลา สี่เรื่องราว สี่เส้นทาง ของคนสี่คน ผู้เริ่มต้นจากจุดเดียวกัน คือการไม่มีอะไรเลย เตียวเลี้ยว สอนให้เรารู้จักปรับตัวและแสวงหาจนกว่าจะเจอที่ที่ใช่ แล้วจงสร้างผลงานชิ้นเอกของคุณที่นั่น เขาทูสอนให้เราเห็นคุณค่าของความภักดีและความน่าเชื่อถือ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เงินทองซื้อไม่ได้ กำเหลงสอนให้เราเชื่อมั่นในโอกาสครั้งที่สอง และความกล้าที่จะลบเลือนอดีตด้วยการกระทำในปัจจุบัน และอุยเอียนเตือนสติเราว่า ความเก่งต้องมาพร้อมกับความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นเสมอ
กลับมาที่คำถามแรกที่เราคุยกันในวันนี้ ในโลกที่กว้างใหญ่ใบนี้เราเป็นใคร บางทีคำตอบอาจไม่ใช่สิ่งที่เราเป็นมาตั้งแต่เกิด แต่อยู่ที่สิ่งที่เราเลือกที่จะทำ แต้มต่อที่แท้จริงอาจไม่ใช่ตระกูลหรือทรัพย์สมบัติ แต้มต่อของคุณอาจคือความอดทนเหมือนเตียวเลี้ยวที่รอคอยโอกาสในสมรภูมิหับป๋า ซึ่งก็คือโปรเจกต์ใหญ่ที่คุณกำลังเผชิญ แต้มต่อของคุณอาจคือความซื่อสัตย์เหมือนเขาทูที่ได้รับความไว้วางใจ ซึ่งก็คือความรับผิดชอบในหน้าที่การงานของคุณ แต้มต่อของคุณอาจคือหัวใจที่ไม่ยอมแพ้เหมือนกำเหลงที่ลุกขึ้นจากอดีต ซึ่งก็คือความผิดพลาดในวันวานที่คุณพร้อมจะเรียนรู้ และแต้มต่อของคุณคือการเรียนรู้จากความผิดพลาดของอุยเอียน เพื่อเป็นคนที่เก่งทั้งงานและเก่งทั้งคน ประวัติศาสตร์ไม่ได้จารึกชื่อของทุกคนที่เกิดมาพร้อม แต่มันเปิดหน้าว่างไว้เสมอสำหรับคนที่กล้าพอที่จะใช้สองมือของตัวเองเขียนมันขึ้นมา แล้วคุณล่ะคะ เรื่องราวของคุณจะถูกจารึกไว้ว่าอย่างไร